สวัสดีครับ มาโม Channel นะครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาเล่นเกม Roblox นะครับ ในเกมที่ชื่อว่า BanBan นะครับ BanBan Story วันนี้พี่โมเซ่มาเล่นกับเราด้วยนะ แต่ว่าพี่แม็ปซี่วันนี้ยังไม่ได้มาเล่นนะครับ เล่นกันสองคน
ได้
ไหนพี่โมเซ่จะไปที่ไหนเอ่ย รถคันไหนครับ
ตรงนี้แล้วคันนี้เราให้หนูอยู่หนึ่ง
รถคันนี้นะ โอเค
ใช่รอแป๊บนึงหกห้ายี่สี่สามสอง
ไป แต่นี่มันเล่นได้สี่คนต่อรอบเลยใช่ไหม
ใช่แต่เราเล่นแค่สองคน
เล่นแค่สองคนนะครับ BanBan นี่เป็นเกมเกี่ยวกับอะไรครับ พี่แม็ปซี่ พี่โมเซ่
เอาชีวิตรอดนิดนึง
เอาชีวิตรอดเหรอครับ
ใช่ แล้วก็การค้นหาอะไรอย่างนั้น
เป็นการค้นหา
เป็นการค้นหาด้วย
อืม อ๋อเขาให้กด กด E นะครับ
Press E to interact with object อ้าวการ์ด
ก็คือ สอน เก็บเลย
นั่นไปซื้อผู้วิ่งการ์ดตรงนี้ใช่ไหมปีนมาเลย
เปิดเข้าไปเลย เฮ้ย อะไรอ่ะ
โดน
เออ มีโดรนแฮะ
ไม่ต้องเก็บอันเนี้ย
เก็บอะไรอ่ะ บังคับโดรน
เป็นที่บังคับโดน
หรือ
ครับ Light will need battery ต้องต้องการแบตเตอรี่
เออ แล้วนี่อะไรอ่ะ
อ้าวแบตเตอรี่ได้หนึ่งแล้ว นี่ตรงนี้
ไหน
นี่หนูเก็บไปแล้ว
อ๋อ โอเค
ได้หนึ่ง
ไปไหนต่อดี
สองการที่สอง
อ๋อ โอเค
เก็บเลย
เก็บแล้วครับ นั่นตู้สล็อตอะไรนะ
อ้าวโดนทำงาน
เออ โดนทำงานแล้วแฮะ
ประตูนี้ประตูนี้จะเปิด
เอ้ามันใช้โดรนเปิดเหรอ
เอา
กดกดกดเลย
อันนี้ได้แล้วอันด้วยไหมอันนี้
กดแล้วยัง
ประตูสองอันกดสองอันเพราะประตูสองอัน
ไหน พร้อมกันหรือเปล่า อีดูดิ
ใครอะ
ตัวอะไรก็ไม่รู้
นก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 
อุ้ย อะไรโผล่หน้ามาพี่โมเซ่
นกอะ
เรามีโดรนเราไม่กลัวนายหรอก
อุ้ยบูการ์ด
เข้าไปไม่ได้อ่ะ
กดบูการ์ดกดไฟแล้ว นี่ตรงนี้บูการ์ด
น่ะเจ้านกนั้นไง เมื่อกี้
หนึ่ง
ให้เก็บไข่
ชีวิต
เก็บไข่หกฟอง ไข่ไหมครับไข่นั่นมันไก่
นั่นหนูมีไข่แล้ว ไข่ใหญ่ อ่านี่ปะไข่แรกตรงนี้
อ่าเจอแล้ว นี่ได้สี่แล้ว ห้าแล้ว
ไข่ห้า
กดเลย
ห้า
ห้าแล้ว หกฟองสุดท้ายอยู่นี่ อยู่ใกล้ๆกับแม่ไก่เลย สวัสดีครับ ผมขอมาเก็บไข่หน่อย โอ๊ย ตัวอะไรอ่ะ
เอ้าเราเป็นเราเป็นปีศาจ
เอ๊ะ ตกใจ
ฮะ
เดินเข้าไปก็คือได้เลยเหรอ
ปีศาจ
ได้ตัวมันเหรอ
ไม่เราเป็นเราเป็นปีศาจปะ ต้องหนีเหรอ
นั่นน่ะดิ ยังไงอ่ะ
ยังไงอะเราต้องตีปีศาจใหญ่ก่อนเหรอ
เฮ้ ย เฮ้ย ทำอะไรอ่ะ ตายปะ เอออ๋อไม่
ไม่หนูยังไม่ได้กด E ฟัน
สรุปเขาให้ทำอะไรเนี่ย บุกการ์ดก็หาย ตามีน่าก็ไม่มี เอ้า ออกไม่ได้ โอเค เฮ้ย ค้นหาคีย์การ์ดสีเหลือง
เอ้า
คีย์การ์ดสีเหลือง
เราเกิดใหม่ เราเกิดใหม่
คีย์การ์ดสีเหลือง โอ้ฮะ คีย์การ์ดสีเหลือง พี่โมเซ่ หาหาหาเร็ว คีย์การ์ดสีเหลืองอยู่ไหน
ตกตูแน่เลย
น่าจะประมาณนั้น
ตามมาก่อนดี
คีย์การ์ดสีเหลืองอยู่ข้างนอกปะ ไม่มีหรอ ไม่มีเลย หาสีคีย์การ์ดสีเหลืองเลยพี่โมเซ่ เจอยัง
ตอนแรกเราควรรีบเปิดคีย์การ์ดหรือเปล่า ตอนแรก ตอนแรกเราไม่เปิดคีย์การ์ดต้องรีบเปิด
อ้าวแล้วทำไงอะไม่ได้เปิดแล้วอะ
ต้องไปต้องไปเล่นใหม่
นี่ไงคีย์การ์ดสีเหลือง
อ๋อ
อยู่ตรงหน้าไก่เลย ชึบ เปิดแล้ว
ไม่มีโดนแล้ว
นี่ไงโดนยังอยู่
เออหนูไม่มี แต่ไม่มีแต่ใช้ได้
อืม พังหมดเลย เปิดประตูได้ไหมเนี่ย หาค้อนและทำลายเครื่องมือ หาค้อนนะครับ ค้อนอยู่ไหนเนี่ย
นั่นนั่น
อ้าวนี่ไงค้อนอยู่นี่ปะ
นี่ป้าป้าไม่ตรงนี้ตรงนี้
สัญลักษณ์ค้อน
ป้าตรงนี้
อ๋อ ต้องไปหาแล้วก็เอามาตีตรงนั้นได้ครับ
ป้า ค้อนนี่ ตรงนี้หนูกดติดนะ
กดเลย
ปึ๊บ อะไรเนี่ย
เก็บได้ไหมกด E ไง เอาเลย
ยาเก็บเก็บแล้วเก็บแล้ว
เก็บแล้ว ไป ได้ค้อนมาแล้ว โยเซ่ไปตีตรงนั้นเลยไป เราต้องเดินไปด้านนู้นกัน
โอเค
ทุบมัน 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 ไก่ ไก่ ตีมัน
ให้ตีตรงนี้
ไก่นิสัยไม่ดี ตีเลย
กดดู
Kick Wolf to destroy
อ๋อต้องห้ามใช้
ตอกแตกตอกแตก
ห้ามใช้
ตอกแตก ตอกแตก
ห้ามใช้
เฮ้ย อะไรอ่ะ
คอมพิวต้องรีบต้องไปยืนตรงนี้
ออปปี้
โอ๊ย
อีโมเจ
รีไว้กระโดดกระโดดพลาด กระรีไว้
ฉันเป็นสีอะไรเนี่ย ปริศนาสีสมบูรณ์
เกิดใหม่เลย
พี่โอเซ่ระวังด้วยนะ พี่โอเซ่เล่นออปปี้เก่งอ่ะ
เล่นเก่งแต่เมื่อกี้จังหวะพลาดนิดนึง
พลาดไปนิดนึงใช่ไหม
ใช่เมื่อกี้ไงก็ไม่รอดว่า โดดไม่
งั้นก็ต้องระวังหน่อยนะพี่โมเซ่
ฮะไม่เลือกสี
โอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไม่เลือกสี
ระวังด้วยระวังด้วย
หน้าสีอยู่ด้านบน
ไหน
สีอยู่ด้านบนเนี่ยเนี่ยเนี่ย อันแรกสีเขียว
เลือกเลย
สีไม่ให้ด้านบนแป๊บนึงสีเขียว
ให้พี่โมเซ่มาเลือกเลย
นี่อันแรกสีเขียวนะอันที่สองอันที่สองสีขาวเห็นแล้ว
อืม
อันที่สามสีแดง สีชมพู
มุ้งมิ้งเลยเหรอ
ใช่ ม่วง อันนี้ฟ้าเข้ม อ่ะ นี้ส้ม
เย้ ใช่ไหมเฮ้ย
ไก่ไก่ต้องรีบมาตรงนี้ป้าตรงนี้ตรงนี้
โอ้ ยโอ้ย
อ่ะออปปี้
โอ้ย
ออปปี้
โดนอะไรอ่ะเมื่อกี้ มันต้องให้ซื้อ Robux เหรอพี่โมเซ่
ไม่ว้าโดนเส้นแดงๆ
ต้องซื้อ Robux ไหมเนี่ย
ป้าก็ซื้อ Robux รีบรีไว้
<laughs> ตายอีกแล้ว โมเซ่วิ่งหนีทันไหมนะ
ไม่รู้มันอยู่ไหนแล้ว
เอ้าพี่โมเซ่ออกมาทำไมอะเก็บเก็บการ์ดมายังสีส้มอะ
ไม่รู้
นี่ไง
มันอยู่ไหนก็ไม่รู้
เปิดงี้กัน
ไม่เปิดหรอก
ใช่ใช่ไหม นี่ไงเปิดได้แล้ว
อ่ะ
เอ้าเรียกโดนมาโดน
จะโดน โดนกำลังไป
โดน <laughs> ออกมาแล้วมาแล้ว <laughs> เรียกก็ไม่มานะเจ้าโดนเนี่ย อ๋อมันมาตามเส้นสีขาวนี้หรือเปล่าก็เลยมาได้ จริงๆเราเกาะโดนไปเมื่อกี้ก็ได้แล้วเราก็ไม่ตายแล้ว โดนกำลังทำงาน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบอะไรอ่ะ
เอ้า
ลงไปได้เลยเหรอ เอ้า
คืออะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
เราแบบต้องต้องลงไปตรงนี้
นั่นน่ะดิ
นี่ ไปการ์ดสีส้มป้าเร็ว
เออ ไปอยู่ ระวังด้วยพี่โมเซ่ระวังด้วย
การ์ดสีส้มเบ้ อะไรเนี่ย
เฮ้ยออปปีอีกแล้ว
ฮะ อะไรอ่ะ
ออปปี้อีกแล้วพี่โมเซ่ถนัดเลยแหละ
ไม่ใช่ออปปี้นี่มันเป็น
มี stamina วิ่งด้วยและลดลดเร็วมากอุ๊ยเซ่เจอบอทว่าแล้ว
ที่ที่หนึ่ง เอ้ย บอส
โอ้ยเราจะตีมันยังไงอะ
ดีเฟนจัมโบ้จอช
แล้วแล้วเราจะตีมันยังไงอะ อ๋ออ๋อ
ต้องต้องรอจังหวะ
มันมีให้ตีนี่ไงนี่ไง อือหือจัมโบ้จอชเราต้องฆ่ามัน
นี่รีบตี
ได้จังหวะแล้วต้องตีตี
เอ้ยหลบหลบหลบ
ตี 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 โอ้ยโอ้โห
โอ้ย หนามเจ็บอะ เลือดมันมันมันเหลือนิดเดียวเราตาย ต้องรีไว้
นี่มันตีตรงตูดมาเลยนะเนี่ย โอ้ยไปแล้ว
ชนะ
เฮ้ย ไปซ้ายหรือขวาดีพี่โมเซ่ให้เลือก
เออ ไปขวาก่อน
โอเคไปขวา
ไปขวาเดี๋ยวก่อน แล้วค่อยแล้วถ้าโชคดี
ขวาร้ายนะ <laughs> ขวาร้ายซ้ายดี
ไม่ลองดูก่อน
อ้าวจบลงได้ด
มันต้องสลับจริง
ี
มันจะสลับ
โอเคนะครับเกมจบลงได้ดีนะครับแต่ว่าเลือกซ้ายนี้น่าจะจบแย่แน่เลยขวาร้ายซ้ายดีกลายเป็นตรงข้ามไปเลยก็คือมาด้านขวาจะจบดีนะครับโอเคนะครับเพื่อนๆสำหรับเกมอะไรนะครับพี่โมเซ่บัมบัมเนาะ
จริง บันบาน
บันบันใช่ไหมโอเค
Story ที่จริงชื่อว่า Garden of บันบานแหละแต่ตอนนี้เขาแค่
ใช่บันบัน Story นะครับแต่ทำไมเราเจอตัวจอชแค่ตัวเดียวเองอะมันยังมีตัวอื่นอีกไหม
ไม่ตอนมันมันยังไม่มามันมาแค่สองตัว
อ๋อแล้วอีกตัวหนึ่งเล่นตรงไหนอะ
มันแค่โอเบล่าเบิร์ โอเบล่าเบิร์กับจัมโบ้จอช
อ๋อโอปิล่านี้ใช่ไหมโอเคจัมโบ้จอชโอเคจัมโบ้จอชเนาะชื่อแปลกดี
อืม
นี่ไงจัมโบ้จอชที่เราเจอเมื่อกี้นะครับเจ้านี่เลยร้ายมาก
ใช่ แต่แนวเนี้ยบันบานน่าจะเป็นตัวหลัก
อ๋อโอเค
เพราะว่ามันชื่อว่า Garden of บันบานเนี่ยตัวหลักเป็นตัวสร้างปัญหาแน่นอนบันบาน
อืมแต่มันยังไม่มาเนาะก็คือเกมมันสร้างเพียงเท่านี้ก่อน
ใช่ แล้วภาคสองก่อนแน่เลย
มีดาบสุดยอดด้วยอันเท่าไหร่เนี่ย
Ultimate Sword
โอ้โหสองเก้าเก้า
ใช่แพง
อืม
มี Infinity Red ด้วยนะ
สุดเลย โอเคนะครับเพื่อนๆสำหรับเกม Ban Ban Story ก็จบเพียงเท่านี้นะครับวันนี้ผมพาเพื่อนๆมาเล่นเกมนี้นะครับในเกม Roblox นะครับมาเล่นกับพี่โมเซ่เล่นกันสองคนนะครับเกม Story สั้นๆนะครับเพราะว่ายังสร้างไม่หมดเนาะพี่โมเซ่เนาะ
ใช่ เพราะเกมจริงสร้างไม่หมด
โอ้ยก็มีเครื่องบินด้วย <laughs> เห็นวะน่ะ
เขาใส่ accessory
โอ้ยอาหรับอีมิเรส <laughs> โอเคครับขอบคุณมากนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กับมาโม Channel ผมแล้วก็พี่โมเซ่ด้วยนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆขอบคุณมากครับสวัสดีครับ